สวัสดีครับ กลับมาพบกับ KT นะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เดี๋ยวเรา จะมาให้ทุกคนดูนะครับ พ่นกันสนิมของ Kats Coating นะครับ อันนี้ดูสภาพสนิมนะครับ สนิม อันนี้เป็นรถD-Max นะครับ D-Max ปี 2000 D-Max Highlander นะครับ ปี 2011 นะครับ นะอันนี้สนิมเยอะมากนะครับคันนี้ นะครับ สำหรับคันนี้เนี่ยลูกค้าใช้มาประมาณ 9-10 ปีนะครับ อันนี้คือ ใช้ออกต่างจังหวัด แล้วก็ไปโดนน้ำท่วมมาประมาณ 2 รอบนะครับ ก็จะ ดูจากลักษณะนะครับ สนิมเยอะมากเลยนะครับ อันนี้สนิมที่แหนบนะครับ เยอะมากนะครับสำหรับสนิมคันนี้ นะครับ คานเพลา นะครับ อันนี้คาน นะครับ อันนี้ลูกค้าใช้รถมาประมาณ 10 ปีนะครับ สนิมเยอะมากนะครับสำหรับคันนี้สนิมเยอะมาก สนิม ขั้นที่ 3 เลยนะครับ อันนี้ เนี่ยครับลูกค้า อันนี้คือสนิมนะครับ สำหรับคันนี้เนี่ยเป็นIsuzu D-Max นะครับ ปี 2011 นะครับ แต่ดูจากสภาพแล้วเนี่ยเหมือนใช้มาประมาณ 20 กว่าปี นะครับ นะฮะเราอย่าคิดว่าไม่สำคัญนะครับ สนิมนะครับให้ทางทุกคนดูนะครับ พี่ๆเพื่อนๆนะครับ ถ้ารู้ว่ารถของตัวเองนะครับ เริ่มมีสนิมเกาะนะครับ ให้เข้ามาเช็คเข้ามาตรวจสอบได้เลยนะครับ ของเราร้านเราเนี่ยตรวจ เช็คสภาพให้ฟรีนะครับ อันนี้เป็น รถใช้ประมาณ 9-10 ปีเองนะครับ แต่ผมคิดว่าคันนี้เนี่ยตอนที่ออกมาเนี่ย ไม่ทางโชว์รูมไม่น่าจะพ่นมาให้นะครับ เพราะมันค่อนข้างเยอะมากนะครับ นะฮะ นี่ครับ ก่อนที่เราจะพ่นนะครับ เรากำลังทำการขัดสนิมเก่าออกนะครับ เพราะไม่งั้นเนี่ยเวลาเราพ่นไปเนี่ย เราไปพ่นทับสนิมเนี่ยสนิมเวลาสนิมหลุดนะครับ น้ำยามันก็จะหลุดตาม นะครับ ดูนะครับเพื่อนๆนะครับ น่ากลัวมากนะครับ สนิมนะครับ ถ้าเกิดว่าพวกเราเนี่ยคิดว่ามันเริ่มไม่ดีแล้วนะครับ ก็อยากจะให้ ไม่อยู่ มาถือ ถือแล้วก็นี่ไปเรื่อยๆ
มันไม่เกิน มันที่ขาวถึงร้าน
ไม่ได้ลบเพราะ นะครับ ก็สำหรับ น้ำยาของเราเนี่ยพ่นได้นะครับตอนหน้าฝนเราก็พ่นได้นะครับเนี่ยหน้าฝนนะฝนตกกำลังตกเลยนะครับ เราก็กำลังพ่นกันอยู่นะครับเดี๋ยวก่อนที่จะพ่นเนี่ย ต้องทำการขัดนะครับขัดพวกสภาพหน้าผิวของสนิมเนี่ยออกก่อนนะครับไม่งั้นเนี่ย มันจะพ่นทับไปเลยไม่ได้นะครับ ดูได้เลยนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับน่ากลัวมากๆเลยนะฮะ นี่นะฮะ รถใช้มาแค่10 ปีเองนะครับ ถ้าทุกคนคิดว่า รถเริ่มมีสนิมเนี่ยก็ให้เข้ามาเช็คสภาพได้นะครับเรา มีบริการเช็คสภาพฟรีนะครับ เนี่ยฮะ นี่นะครับ นี่นะครับสนิมนะครับสนิมทั้งนั้นเลยนะฮะ รถยังใหม่อยู่เลยนะครับรถยังไม่เก่านะครับอันนี้เป็นรถเดี๋ยวผมให้ดู นะครับ อันนี้เป็น Isuzu นะครับ D-Max Highlander นะครับ นะฮะ อันนี้ให้พวกเราดูก่อนที่จะพ่นนะครับก็เราจะต้องทำความสะอาดสนิมก่อนนะครับต้องเอาสนิมออกก่อนนะครับเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยเราจะพ่นไม่ติด นะครับ นี่ฮะ อันนี้ก็สนิมทั้งนั้นเลยนะครับสนิม นะครับอันตรายมากนะครับสนิมพี่ๆเพื่อนๆน้องๆ เพื่อนฝูงทั้งหลาย นะฮะ อันนี้ตรงคัสซีนะครับคัสซีเนี่ยก็เยอะนะครับคัสซีเนี่ยเห็นไหมฮะคัสซีเนี่ยกินเนื้อเหล็กเข้าไปเลยนะฮะ อันนี้น่ากลัวมากนะครับ นี่นะฮะ อันนี้ตรงกระดุมล้อนะครับกระดุมล้อเนี่ย ก็เยอะมากนะครับสนิมอันนี้ฝาครอบจานเบรกนะฮะ อันนี้แหนบนะฮะดูจากสภาพแหนบครับเพื่อนๆแหนบเป็นเยอะมากนะฮะ สภาพแหนบเนี่ยเยอะมากเลยเนี่ยสนิมนะครับ อันนี้ถ้าทุกคนคิดว่ารถของตัวเองเนี่ยมีหรือเกิดนะครับอันนี้คือเข้ามาเช็คได้นะครับเราเช็คให้ฟรี นะครับเพราะว่าผมถามลูกค้าเลยลูกค้าบอกว่าไปลุยน้ำมาแค่2 ครั้งเองนะครับแล้วก่อนหลังจากที่ลุยน้ำมาเนี่ยประมาณปีที่แล้วเนี่ยเช็คก็ยังไม่เป็นสนิมนะครับอันนี้คือสนิมขึ้น ปีเดียวเองนะครับปีเดียวนะครับขึ้นขนาดนี้นะครับทุกคน นะฮะ ระวังนะครับไอ้พวกที่ไปบุกน้ำลุยไฟกันมานะครับจำพวกที่บุกน้ำลุยไฟกันมานะครับระวังให้ดีนะฮะ เนี่ยครับรถของท่านก็จะกลายเป็น ไอ้นี่กินเนื้อเหล็กเข้าไปแล้วนะฮะ นะครับดูนะครับ สนิมทั้งนั้นเลยนะฮะ สนิมหมดเลยนะครับ อันนี้ให้เพื่อนๆดูกันนะครับ เนี่ยครับสนิมนะครับ อันนี้อันตรายแล้วนะครับเริ่มอันตรายนะครับ นี่ครับสนิมหมดเลย รถคันนี้สนิมทั้งคันครับช่วงล่างนะครับ เดี๋ยวหลังจากนี้ประมาณชั่วโมงเดี๋ยวผมจะมาไลฟ์ให้ทุกคนดูใหม่นะครับแล้วก็มาดูกันว่าหลังจากที่เราพ่นแล้วเนี่ย มันจะเป็นแบบไหนนะครับโอเคงั้นก็ตอนนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ